แล้วแล้วก็จะจะบอกทุกคนนิดนึงเวลาเวลาถ้าเกิดช่องใครมีคำเตือนจากต่อต่อปุ๊บพูดคำอะไรแล้วเนี่ยเราเรายังไม่ไม่ต้องไปซ้ำคำนะครับ พอซ้ำไปสามครั้งถ้าไอ้คำนั้นมันผิดนะ ช่องปลิวได้เช่นกันนะครับผม อย่าอย่าอย่าทบทวนความทรงจำที่ผ่านไปแล้ว พอสมมุติว่าอ้าวสมมติใครมาช่องผมนะ มาฟังนะ ผมบอกว่าเรื่องนี้อย่าคุยอย่าคุยเปลี่ยนเรื่อง ไม่ต้องพูดนะว่าเรื่องอะไรมันคืออะไรครับ เรื่องนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็พูดขึ้นมานะครับ ยิ่งยิ่งถ้าอยู่ในในขณะไลฟ์อย่าพูดนะ พูดปุ๊บมันเป็นการตอกย้ำซ้ำเตือนนะครับ
สวัสดีค่ะพี่โชคสวัสดีพี่ๆทุกท่าน
สวัสดีครับน้องสิริมีเรื่องผีเล่าไหม
ยังไม่มีค่ะพี่
อ่ะเชิญคุณโพกพูน
ค่ะน้องสิริ
คุณเชิญคุณโพกพูนเล่าเลยครับ จะพูดอะไรเชิญเลยอ่ะทิ้งช่วงไปแล้ว
ครับขอขออนุญาตขออนุญาตพี่โชคแล้วกันนะครับขออนุญาตทุกคนนะครับครับคือผมอ่ะเอ่ออ่ะก็รู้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 อยู่นะครับว่าผมอ่ารับราชการอยู่อยู่ที่ดอนเมืองเนาะอะไรประมาณนี้ครับก็ผมก็ทำอาชีพเสริมผมทำอาชีพเสริมผมยังเด็กน้อยอยู่
ครับ ครับ อืม
ทำอาชีพเสริมทำอาชีพเสริมคือ
ไม่เย็นหนึ่ง
คือคือวัน
วันนี้ก็เปิดแล้วพัดลมก็เปิด
มีมีเหตุ
ไม่เย็นอีกเหรอ
อ่ะช่องคุณพจน์เสียงดังครับปิดปิดไมค์ก่อน
อ๋อครับ
อ่ะอ่ะคุยต่อได้ครับ
ครับผมครับคือวันวันที่มีมีเหตุอะคือตอนนั้นผมก็วิ่งวิ่งวินอยู่ใช่ไหม
ครับ
คือวิ่งวิ่งวินอยู่ปกติคือผมอ่ะจะรับผมอ่ะจะมีอาชีพอาชีพเสริมคือวิ่งวินนะครับแล้วปุ๊บผมวิ่งวินผมวิ่งปกติอยู่ที่เส้นผม
อ่ะ
ปุ๊บ
เดี๋ยวไปไปไม่ไม่ไม่วิ่งบนถนนแล้วไปไปไปวิ่งอยู่บนเส้นผมได้ไงครับ
คือ
อ่าไม่ใช่ไม่
คือวินอ่ะมันจะมีเส้นเส้น
คือขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเส้นเส้นประจำที่ตัวเองเป็นวินเส้นทางนี้นะครับ
ขาวเส้นขาว ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับผม เส้นไหนครับ
ก็ก็อ่าเดี๋ยวไม่เล่าให้ฟังดีกว่าครับ
อืมอ่าไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าเส้นไหนนะครับอ่าแล้วยังไงต่อครับผมเจออะไรครับ
ครับ ก็คือผมผมวิ่งเส้นเส้นของผมอยู่ปุ๊บเด็กเด็กประมาณสักเด็ก ดูทรงแล้วอ่าเวฟร้อยสิบยี่สิบห้า
อือฮึ
ขับมาเร็วมากแซงฟุบฟุบฟุบผมก็ผมว่าเฮ้ยผมอ่ะผมก็ขับวินอยู่ผมรับลูกค้าอยู่
อืม
ว่าเฮ้ยมึงจะรีบไปไหนผมท่องในใจว่ารีบไปไหมผมก็ผมภาวนาให้ใจว่าขอให้มึงตาย
ขอขอขอขำหน่อยได้ไหม แล้วก็ขอเตือนด้วยฟังฟังให้ดีนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ในชีวิตคุณอย่าอย่าไปนึกเรื่องอะไรไม่ดีเขาเรียกว่าอนุโมทนาบาป เกิดไอ้คนที่เรานึกแล้วอวยชัยให้พรมันไปทางนั้นแล้วมันไปตายจริงๆเนี่ย
คือ
คุณจะได้บาปไปด้วยเลยนะ
คือคือ ผมอะ ถ้าได้บาปผมยอมรับแต่ว่าผมมันไส้จริงคือแบบผมอะคือสไตล์แบบว่าไรเดอร์หรือว่าวินหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันแรงอยู่แล้ว
อ่ะต่อต่อ อืม
แล้วผมขับขับอยู่เฉยๆอะแล้วคือมันปาดหน้าฟุบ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 
โอ้มันปาดหน้าด้วย
อ่าปาดหน้าแล้วก็มันเบิ้ลรถใส่ปุ๊บ ขอให้มึงตาย
อืม
สักพักเอ่อประมาณสักห้านาทีก่อนผมไปถึงที่จุดเกิดเหตุ ambulance ไปเลยปอจะตึงมาเลย สามสี่คันน่ะ ใช่ครับใช่ใช่ สุดท้ายไอ้นั่นแหละ
ไอ้นั่นแหละไปเกิดใหม่
ถูกต้องครับแล้วก็แบบเฮ้ย ผมก็เลยสงสัยเฮ้ยเรารู้สึกผิดไหมไม่นะผมไม่รู้สึกผิดเลย ที่แบบว่าแช่งแช่งในใจอ่ะ
อืม จะจะจะถ้าเชื่อคำเตือนผมพอดีว่า เคยบวชมาแล้วหลวงพ่ออะไรพระอาจารย์ท่านบอกมา ถ้าเราเห็นใครทำดีแล้วเราโอ้ยดีมากเลยสาธุดีจังเลยเราได้บุญด้วยแต่ถึงบอกว่ามันทำอะไรไม่ดีแล้วโอ้ยแต่ก็ไปด่าไปว่ามัน ให้มันไปทางล่มจม อะไรวายวอดเนี่ย แล้วมันเป็นจริงอย่างที่เราคิดเนี่ยเราก็โอ้ยสมน้ำหน้าสมควรดีอะไรเงี้ยนี่คืออนุโมทนาบาปเราจะติดบาปติดกรรมกับเขาไปด้วยเข้าใจนะครับ อย่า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 
ผมไม่สนใจครับผมไม่ผมไม่สนใจเรื่องบาปครับผมไม่สนใจพี่โชค ถ้า คือยังไงครับผม เป็นคนครึ่งครึ่งบาบาปกลางๆบุญบุญกลางๆประมาณ ก็คือ ตอนนั้นอ่ะคือตอนนั้นอ่ะคือเลี้ยว มันแซงผมใช่ไหม
นิดหนึ่ง แล้วแล้วเจอผีไหมเจอผีไอ้คนที่ซิ่งผ่านไปไหม
เออ เออ
เจอนะเจอเจอเจอทันทีทันควันเลยไหม
พี่พี่ฟังผมเล่าก่อน
ได้ครับ
เอ่อก่อนที่มันจะเลี้ยวซ้ายอ่ะก่อนที่มันจะเลี้ยวซ้ายเกิดอุบัติเหตุอ่ะ
อืม อย่าบอกว่ามันเลี้ยวขวามาก่อนนะ
อืม พี่โชคำ
ต่อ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 
คือมันซ้อนอ่ะมันซ้อนเด็กน้อย
ขอบคุณครับคุณไว้สำหรับดอกกุหลาบ ยังไงนะ
อ่ะ ผมไม่รู้ตอนนี้ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่ามันมันตายหรือไม่ตายนะแต่ว่าผมจะบอกสถานที่ อ่ะต่อต่อจะจะปิดกั้นหรือเปล่า
อ๋อก็ก็คือว่ามันไม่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 ต้องบอกไม่ต้องบอกมันวีวอวีวอเนี่ยไม่รู้มันตายคาที่หรือเปล่าใช่ไหม
อ่าเห็นเห็นอยู่ เห็น
เห็นเห็นยังไงมันปิดผ้าขาวเปล่า
ละเอียด เละ
เอาเอาละเอียดเลขนี้ยังยังยังคิดอยู่หรอว่ามันตายหรือไม่ตายก่อนฮะ
เออน่าจะน่าจะตุ๋ยอะพี่น่าจะตุ๋ยอะ
คุณพกพูนเอาเอาเอาแน่แน่สรุปมันมันตายหรือไม่ตายเละอันเนี้ยฮะ
เรียกตุ๋ยอะ ตุ๋ยตุ๋ยพี่ตุ๋ย
อ่าโอเคตายตายพูดทุดตายได้เลยช่องนี้ไม่ว่าเลย
โอเคครับผมผมพูดแล้วตายนะผมตุ๋ยแล้วกัน
ช่องผี
ก็คือผม ผมขับรถปกตินะส่งลูกค้าปกติแล้วมันมัน คือมันปาดหน้าปาดอะไรผมไม่รู้ว่ามันเมากระท่อมหรือเมายา
อืม
เวฟร้อยสิบแต่งเลยของไอ เด็กประมาณสักสิบหกสิบเจ็ด
ครับ
ก็คือมันขับเร็วมากคือผมปกติคือมันขับเร็วมากคือชีวิตมึงเหมือนมึงเล่นเกมอะประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามขอถามหน่อยพอตอนแรกได้ยินเสียงมันมีเสียงแบบโคมชนอะไรมีไหมมีไหมได้ยินไหม
ไม่คือตอนแรกอะคือมันผมขับปกตินะแล้วมันแซงแซงไป
มันไปมันไปเร็วใช่ไหมพูดง่าย
มันไปคนเดียวมันไปคนเดียว
ๆตอนนั้นปาดซ้ายปาดขวารถเยอะไหมกี่โมงครับ
เอ่อประมาณสักทุ่มหนึ่ง
โอ้มืดแล้ว
ช่วงเวลาคน คนอ่าคนกลับจากบ้าน
แล้วรถเยอะไหมรถเยอะไหมรถหนาแน่นไหมหรือว่าโอ้เยอะมาก
คนเลิกงานมา เยอะมาก เยอะมากแต่มันเฟี้ยวจริง
อื
เฟี้ยวจริงเฟี้ยวไม่รอด
ม อืม
แต่ ที่มันขับอ่ะที่มันเป็นศพอ่ะมันศพคนเดียวแต่ที่ผมอ่ะ
อืม
ที่มันแซงผมอ่ะมันมีสองคน
อืม อ่ะ
คือผมเห็นนะสองคนแต่ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณคุณพ่อคุณและและเคยคิดไหมถ้ามันปาดเราแล้วมันมาเฉียวเราเนี่ยเราก็อาจจะตายไปกับมันได้เลยเพราะมันซิ่งมาเร็วถูกต้องไหม
ใช่คือมันมันฟิวเลยผมเห็นฟิว
เอา
มันเวฟเวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วเรา
มันน่ากลัว ครับ
เราขับสี่สิบสี่สิบแต่ว่ามันขับประมาณร้อยร้อยสิบร้อยยี่อะประมาณ
อืม
เวฟร้อยยี่สิบห้า
ครับ
คันสีแดงผมจำได้เลยจำทะเบียนได้ชัดๆเลย
อืมอันนี้เรื่องนี้เกิดนานหรือยังครับกี่ปีแล้วครับ
เนี่ยประมาณต้นเดือน
ต้นเดือนคุณสมชาติถามว่าได้ดูทะเบียนรถมันไว้ไหมครับ
ต้นเดือนนี้เลย
เลขอะไรครับ
พ่อคูณพ่อคูณครับ เออผมไม่ได้ดูทะเบียนรถผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เลย
อืมแล้วพอขับ
แต่แต่
ขับไปเห็นเนี่ยผ่านมันเนี่ย มีหัวเราะขำ มีไหม
เออที่ที่ที่ผมผมมันแซงผมไปปุ๊บผมว่า
ด่ามัน
ไอ้เหี้ย ไม่ท่องในใจนะ
ไม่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 ต้องพูดออกใหม่ได้ครับพูดแค่พูดแค่ไอ้เฮ้อะไรก็พอครับผม
อ๋อ ไอ้จระเข้น้อย
อืม
อ่าไอ้จระเข้น้อย ทำรีบทำไมทำไมไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานวะประมาณนี้
อื ม มีการบอกด้วยว่าทำไมเพิ่งไปวันนี้
ก็เลย
ทำไมไม่ไปไม่ไปก่อนหน้านี้
ใช่
จะได้จะได้ไม่เจอคุณโพกพูนถูกต้องไหม
จระเข้น้อย คือถ้าไอ้จระเข้น้อยถ้าเองรีบ
อืม
ทำไมเองไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานวะ
อืม
พอดูดูทรงแล้วคือน่าจะเมาร้อนยา
อ๋อ
แล้วก็แบบฟุดฟัดฟุดฟัด สักพักท่องในใจว่าขอให้ ขอให้มันตุ๋ยอะประมาณนั้นนะคือท่องในใจขอให้ตุ๋ยอะ
อืม
ไม่เกินสิบถึงสิบห้านาทีอะ ปอติดตึง ambulance ไปเลยวิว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 เลย
อืม
พอสักพักส่งลูกค้าเสร็จ กลับมา เอ้าไอ้รถคันนี้นี่หว่าที่เราเคย เคยท่องในใจแล้วก็ด่าแม่งเลย
เออมันทำไมครับ
ผมไม่เสียผมไม่เสียใจหรือไม่เสียดายอ่ะผม
อืม
ด่าแช่งแม่ง ถ้ามึงลองชนรถกูนะไอ้ชขอลองชนรถผมนะแล้วผมสติดีนะ ต่อยแม่ง จะรีบไปไหนถามจริง ฮัลโหล ก็ดีแล้วที่มันไปชนรถคนอื่นแล้วก็มัน เลี่ยงเลี่ยงแล้วก็
อืม
สุดท้ายมึงตุ๋ยตุ๋ยแล้วก็ญาติทิ้งภาระให้พ่อแม่รับผิดชอบรถคนอื่นอีก
อืม
ซ่อมแซมรถคนอื่นอีก คือมันเป็นเด็ก อ่าไม่ไม่ใช่เด็กประมาณอายุสิบ สิบเจ็ดสิบแปด เด็ก ตรงเทคนิคอะไรประมาณนี้แหละขับรถเร็วอะประมาณไอ้พวกเมาน้ำต้มอะประมาณเนี้ย
อืม
คือ ก็ดูทรงดูทรงออกอะดูทรงออกเพราะว่าผมก็เด็กช่างมาก่อน
อืม
แต่ผมก็โตแล้วผมโตแล้ว
ครับ แล้วแล้วผีมันมาปรากฏเมื่อไหร่ครับ
ก็ซ้อนท้ายมันอะ
ซ้อนท้ายยังไงไม่ไม่เข้าใจใครซ้อนท้ายตอนแรกที่บอกว่าคุณคุณโพกพูนคือเป็นวินมอเตอร์ไซค์ถูกต้องไหมมีลูกค้าหนึ่งคนไปด้วยถูกต้องไหม
แต่ ใช่ลูกค้าผมแต่มันแซงไปอ่ะมันแซงไปผม
แล้ว มันแซงไปอ่ะมันมันมาคนเดียวมันแซงไปแล้วมันก็ไปเกิดอุบัติเหตุ
ซ้อนซ้อนซ้อนกันซ้อนกับเด็กน้อย
อ๋อมันมันสองคนเหรอ
ใช่แต่แต่ล้มอุบัติเหตุอ่ะตอนที่ ambulance มาผมจอดดูอะมันมีอยู่ตุ๋ยคนเดียวอ่ะ
อ๋อแต่พอที่รถพยาบาลมามันเหลือคนเดียว
ถูกต้อง
อ๋อเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ก็คือ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยายความให้
ไอเด็กน้อยคนนั้นอ่ะคือมันไม่โตนะมันครึ่งครึ่งอะไรนะครึ่งหลังอ่ะคือมันเด็กน้อยมากคือแบบเห็น เห็นประมาณครึ่งหลังของไอเด็กที่บิดไปอ่ะแซงเลยฟู่
เห็นเห็นครึ่งหลังหมายถึงยังไง เห็นเห็นตัวเล็ก
อืมถ้าเทียบไปนะพี่โชคประมาณ
ๆตัวมันเล็ก
อายุประมาณสัก สี่ห้าขวบอะ
อ๋อ
กอด
มันอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับผมจากที่ผมฟังเรื่องผีมาเยอะฟัง
คือคือคือเท่าเอวอะเท่าเท่าเอวสลังอะ
ฟัง ฟังผมนิดนึงนะครับ ไอเด็กคนนี้มันอาจจะเป็นลูกของมันที่มันอาจจะเผลอไปทำผู้หญิง ท้องแล้วก็ให้ไปทำแท้งก็ได้และเด็กเนี่ยอาฆาตนะครับผม อาฆาตก็จึงตามมาเอาคืนเอาชีวิตเป็นไปได้ อ่ะต่อคุยต่อคุณพวกคุณ คือกรณีที่ผมบอกว่าเป็นผีที่เด็กทำแท้งก็ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็อาจจะแบบให้ให้เขาให้ผู้หญิงไปไปเอาออกอะไรเงี้ยแล้วผีเขา
ก็
เฮี้ยนเขาอาฆาตเข้าใจเนาะ อันนี้เป็นเพียงแค่สันนิษฐาน
แต่แต่เด็ก เด็กโตแล้วนะเด็กโตประมาณประมาณสัก
อีกดูแล้วกี่ขวบ
อนุบาลอะประมาณอนุบาลอะ
ก็อันนี้เรื่องจริงจากผมจากประสบการณ์ที่เจอ ผีเด็กเนี่ย สมมติเขาออกมาตัวเล็กๆเนี่ยเวลาเขาเป็นผีเนี่ยเขาเขาจะเหมือนเด็กอนุบาลเนี่ยแหละอันอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ผมฟันธงบอกให้เลย เคยเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น
อืม
อ่ะต่อต่อ
ประมาณอนุบาลสองอ่ะไม่ใช่อนุบาลหนึ่งนะ
อ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละผีเด็กอะประมาณนั้นแหละโตเลยพอพอเขา
โตแล้วอ่ะ ใช่เหรอพี่ ใช่เหรอ
แท้งปุ๊บตายปุ๊บ ปุ๊บพอเขาเป็นผีปุ๊บเขาจะตัวประมาณนั่นแหละเด็กอนุบาลอะไรนั่นแหละ
เหรอ
ครับเรื่องจริงเรื่องจริง อ่ะต่อต่อคุยต่อ
ก็เห็น ผมก็เห็นเด็กมันเกาะหลังผมคิดว่าลูกมัน
อืม
แต่คือไอ้ยผมก็บ่นในใจว่าลูกมึงเกาะหลังอยู่ทำไมมึงขับรถแรงจังวะ
อืม
แต่พอ พอล้มล้มข้างหน้าเสร็จแล้วปอจะตึงวิ่งผ่านผมเสร็จปุ๊บผมก็ขับรถคือ ขับรถไปไปถึงพอดีอะแต่ว่า ambulance คือมันไปก่อน
อืม
ปุ๊บผมก็เฮ้ยทำไมมันมีคนเดียววะแล้วไอ้เด็กน้อยไปไหนวะ
แล้วไม่คิดหรอกว่าพอมันเกิดอุบัติเหตุแล้วเด็กน้อยแบบปลิวขึ้นไปในอากาศตกไปข้างทางไม่คิดหรอครับหาไม่เจอ
โอ้พี่ผมก็จอดถาม
ผมก็ขำๆนอกเรื่องนะอ่ะต่อต่อ
ผมก็จอดผมก็จอดถามอยู่ว่า
มันเร็วขนาดนั้นคงจะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยใช่ไหม
โอ้พี่
แต่หาไม่เจอมีคนเดียว
ก็ถามว่าเอ้ยล้มคนเดียวอะไรคนเดียวผมก็ถามปอตึงเพราะว่าเขตพื้นที่ผมอยู่
อ๋อครับผม
ครับผมก็เออผมก็เป็นทหารผมก็ เขตพื้นที่ผมอยู่ผมก็
อืม
ถามเพื่อมีใครถามเพื่อ
เขาก็บอกว่ามีแค่ศพเดียวครับใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยผม มีศพเดียว
อืม
แต่ แต่คนที่เห็นเหตุการณ์นะ เขาบอกมีผู้หญิงด้วยผมว่าอะอะไรวะ
อื
คือมันเลอะเทอะไปไปเรื่อยแล้วคือแต่ว่าคือ
ม
คือผมที่ผมเห็นนะมันมีอยู่แค่สองคนนะ
ชักชักจะมีผีหลายแบบ
แต่ผมถาม แต่ผมผมถามในในในพื้นที่อะคนในพื้นที่อะเขาบอกว่า ก่อนที่เด็กเนี่ย จะ ก่อนไอ้พ่อเด็กอ่ะไอ้พ่อเด็กอ่ะ
อืม
อ่าพูดถึงพ่อเด็ก อ่าแต่ว่ามันตายคนเดียว
ครับ
ไอ้ก่อนที่พ่อเด็กเนี่ยจะประสบอุบัติเหตุอ่ะ มันมันมีรถตัดหน้าแล้วคือมันเลี้ยวเลี้ยวซัดซัดไอ้นั่นเลยซัดซัดใส่กำแพงเลย แต่ว่าคือมันมันไอ้ผู้หญิงที่ที่เห็นน่ะที่ขายไส้กรอกอ่ะ
ครับ
มันบอกว่าไอ้ มันมีผู้หญิงจูงมือเด็ก
อืมสวัสดีคุณนัทครับผมถ้ามีเรื่องผีจะเล่าต่อคิวได้นะครับ สวัสดีดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับอ่ะต่อต่อ
ไม่มี
ไม่มีขึ้นมาฟังนะ
หนูกลัวผีอยู่หนูไม่มีหรอก
ครับ อ่ะยังไงต่อครับ
คือ อยู่อยู่ตรงเนี่ยตรงผมพูดเลยผมพูดซอยได้ไหม
นัดนะ
อ่า แล้วแล้วแล้วแต่เลยครับผมถ้าตำรวจไม่จับพูดได้ครับ
มันจะเดือดร้อนพี่โชคแล้วกันนะ
อ่ะผมไม่เกี่ยวนะครับจะจับก็จับคนเล่านะครับ
ครับเอองั้นผมไม่พูดดีกว่า
อ่าครับผมไม่พูดนะครับ
จับหรอก
ไปจับคุณนัดแทนก็ได้ครับอ่ะบอกก็ได้ครับผม
ก็
<laughs>
ผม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 ไม่พูดทุกคำนะผมไม่พูดทุกคำนะผมไม่พูดทุกคำนะ
ครับ อ่ะผม
เทิดแล้วกันเทิดแล้วกันเทิดเทิดดอนเทิดดอนแล้วกันประมาณนี้ครับ แล้วก็คือแบบเหมือนกับว่ามีผู้หญิงอ่ะ
ก็
จูงมือเด็ก
ครับผม ก็ก็เมื่อกี้เขาก็บอกมาแล้วว่า
จูงมือเด็ก
มีคำว่าดอนด้วยก็ก็ซอยที่ยี่สิบแปดดอนเจดีครับผม
เออ ถูกต้องครับพี่
เหตุเกิดในกรุงเทพครับเหตุเกิดในกรุงเทพนะครับผม
พี่ สื่อสารได้ถูกต้อง
อ่ะต่อต่อ
ถูกต้อง อย่า ครับ ก็เลยเนี่ยแหละก็เลย เจอเจอเด็กอ่ะจูงมือเออเจอผู้ใหญ่จูงมือเด็ก จูงมือเด็กไปปุ๊บแล้วก็มันมันบอกว่าคือตัดหน้าแต่ว่าที่ผมเห็นน่ะ ที่ผมเห็นคือมันเด็กเด็กมันมันโอบกอดผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
เหมือนไอ้เด็กอนุอนุบาลอ่ะที่ไปรับลูกมาแล้วก็มากอดอยู่ข้าง
สวัสดีคุณฟรีดเดอะทูธครับสวัสดีคุณมิวสิกที่รักครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับ
แล้วผมก็ด่าแม่งเลยว่าบิดจังเลย
แล้วแล้วก็คือสิ่งที่เห็นผีก็คือผีที่ขณะรถซิ่งมาแล้วก็เกาะตัว คนขี่มา ซึ่งคนขายไส้กรอกข้างทางก็มองเห็นว่าเป็นผู้หญิงแต่คุณโพกพูน เห็นว่าเป็นเด็ก และแล้วได้ไปคุยกับคนขายไส้กรอกคนนั้นไหมครับ
อ่าผู้ผู้หญิง คุยครับคุยคุย
คุยไปคุยมาไม่ลงเอย
อ่าผมผมไปคุยกับ
แผงไส้กรอกกระจุยกระจายทะเลาะกันหรือเปล่าครับผม เอ้ยฉันว่าเด็กฉันว่าเด็กไอ้ผู้หญิงก็เอ้ยผู้หญิงผมยาวผู้หญิงฉันว่าเด็กฉันว่าเด็กแล้วสักพักก็เอ๊ะตุบตับตุบตับกันหรือเปล่าครับ <laughs> อ่ะต่อต่อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับตกลงกันได้นะครับ <laughs> สรุปตาสรุปนี่ใครตาฝาดหรือตาดีหรือว่ามีผีเยอะครับ
พี่โชคเป็นคนตลกนะเนี่ยพี่โชค โชคเป็นคนตลกนะ
อ๋อคุณคุณสิริบอกว่าสรุปพอไปถามร้านไส้กรอกปุ๊บ ก็เลยขโมยไส้กรอกมาตอนแม่ค้าเผลอ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะรอเท่าเล่าต่อครับเล่าต่อ แล้วแล้วสรุปเรื่องนี้จบจบด้วยยังไงครับผม
โอ้โหแต่ละคน เห็นเป็นเรื่องตลกเลยผมไม่อยากจะเล่าเลยเนี่ย
ไอ้ช่องผมคนกลัวผีเยอะไม่ไม่ไม่ต้องเครียดมากไม่ต้องเครียดมากมีขำขำบ้างขำขำนะครับ
เออเล่าเถอะ เล่ามาเดี๋ยวเอา เล่ามาเดี๋ยวเอาโซดาให้
ส่งของขวัญให้ด้วยนะ
<laughs> ชงให้พร้อมเลยเหรอ
<laughs> เล่ามาเดี๋ยวเอาโซดาให้ โซดาพร้อม
อ่า คำเตือน เป็นอันตรายต่อสุขภาพทำให้ถ้าไปมีเหล้าด้วยจะทำให้เกิดมึนเมาเกิดอุบัติเหตุอันตรายต่อตัวเองและคนรอบๆตัวได้ ผมผมเตือนแล้วนะผมเตือนแล้วนะ อ่าคุยต่อครับคุณโพกคุณ
ใครอยากเล่าอะไรก็เล่าไปเพราะ ว่าเพราะว่าห้องนี้ไม่ค่อยมีใครฟังค่ะ
<laughs> อ่ะคุณป้อมครับช่วยช่วยเอาไอ้คนเมื่อกี้ที่พูดเอาลงด้วยครับ
ผมผมกำลังเล่าแบบซึ้งๆ อารมณ์เลย
อ่ะแล้วสุดท้ายจบยังไงอ่ะ
กำลังเล่าแบบแบบ
อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
ผมเล่าถึงไหนแล้วเนี่ย
เล่าถึงตอนที่ไปร้านไส้กรอกครับผมไปร้านไส้กรอก
ฟังแต่พี่ๆแกพูดเนี่ยผมยังรู้เลยว่าผมเล่าถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปไปถึงร้านไส้กรอกแล้วแล้วก็
เออตรงร้านไส้กรอกกันแหละ
แล้วก็ไปคุยอะไรกับเขาอ่ะ
อ๋อผมผมผมไปถามมาถามร้านไส้กรอกว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไง
อ่า
เพราะมันเหตุการณ์มันซึ่งหน้า และร้านไส้กรอกอะคือคือเขาขายไส้กรอกอยู่ตรงนั้น
อืม
เขาบอกว่าเห็นน่ะผู้หญิงอ่ะเดินจูงมือลูกอ่ะเด็กเด็กน้อย
โอ้
ตัดหน้ารถ
โอ้
แต่ที่ผมที่ที่ขับแซงผมอ่ะเหมือนกับเด็กน้อยไอ้เด็กตัวแค่แค่มากอด กอดไอ้หนุ่ม นั่นน่ะเขาเรียกว่ากอดพ่ออ่ะ
อืม
คือบิดบิดเต็มที่เลย
อืม
ก็คือผมไม่รู้ว่า ไอ้หนุ่มนั่นน่ะมันมันไปไปทิ้ง ไปทิ้งอสุจิหรือว่าไปทิ้งลูกใคร จนเขาตามหรือเปล่าผมไม่รู้
เป็นไปได้แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คิดสั้นแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วก็เลยแค้น
แต่ แต่ ผู้หญิงคนนั้นไม่มีตัวตนครับ
เข้าใจครับ
ที่ที่ที่จูงจูงมืออะเขาบอกว่าไอ้ไอ้ผู้ชายนั่นอ่ะพอถึงเวลาใช่ไหม
อืม
พอถึงเขาไอ้ ผู้ชายคนนั้นขับรถเร็วมากแล้วก็ผู้หญิงที่ที่คนขายไส้กรอกเขาบอกว่า เขาเห็นจูงมือลูก
ครับ
พอผู้ชายนั่นน่ะขับรถสวนเดียวกันน่ะ ก็คืออัดท้ายกระบะ
อืมขายรถกระบะเลยนะ
นะเดี๋ยวร้อน
ท้ายท้ายอัดรถกระบะแล้วคือผู้หญิงคนนั้นคือ คือไม่ ไม่เห็นแล้วก็คือเขาก็ยังให้ปากคำอยู่ว่าเห็นเห็นผู้หญิงจูงมือ เด็กเด็กตัวเล็กๆประมาณสี่ห้าขวบอะ
อืม
แต่เด็กนั้นไม่อยู่ผู้หญิงไม่อยู่แต่เห็นอยู่ผู้ชายคนเดียว
อันนี้ อันนี้เข้าสู่โหมดผี ตำรวจที่สอบปากคำถ้าไม่เชื่อเรื่องผีก็จะนึกในใจว่า
อย่า อย่า
ไอ้แม่ค้าคนนี้
อย่าแล้วหนูร้อน
มันเพี้ยนหรือเปล่า
แล้วแล้วแล้วผม คือผมขับรถตามตามไป
ครับ
ก็เห็นศพเด็ก
แล้วคุณโพกพูนได้ให้ปากคำกับ ตำรวจหรือว่าได้ไปบอกปอเต็กตึงไหมว่าเฮ้ยผมเห็นมีเด็กมีเด็กมาเกาะเอวตอนเขาซิ่งมาได้บอกเขาไหม
ไม่บอกไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับผมไม่บอก แต่ผมเห็น
อ่า ร้อยเวรสมชาติครับได้ยินไหมครับร้อยเวรสมชาติ ร้อยเวรสมชาติครับร้อยเวรสมชาติได้ยินไหมครับ
กำลัง เอ่อทอด
อ่า ตอนนี้
ได้ยินครับผม
พยานหลักฐานที่มีคนเห็น
เอ่อผมกำลังทอด แดกอยู่ครับ
อาจจะทำทำอะไรอยู่นะครับ
ทอดไก่ให้หมาแดกอยู่ครับ มีอะไรครับผมผมร้อยเวรสมชาติครับผม
ครับเขา มาให้ปากคำในรายการผมเพิ่มว่าเขาเห็นเด็กน้อยเกาะเอวไอ้นักซิ่งณวันนั้นนะครับที่เทิดดอนอะไรเขานั่นนะครับผมจำได้ใช่ไหมครับ
เข้าใจมาได้ ใช่วะ
อืมจำได้ครับผม
แล้วก็เขาเห็นต่างจากคนขายไส้กรอก
ไปคิดมากครับเล่าไปเรื่อยๆครับเพราะไม่มีใครฟังใครพูดหรอกครับ
เขา เขาเห็นคน
ร้อยตำรวจ
อ่าคนแม่ค้าขายไส้กรอกริมทางนะครับเขาก็เห็นอีกแบบหนึ่งครับเขาเห็นเป็นผู้หญิงครับแล้วก็เด็กครับเดินเดินตัดหน้า
ร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมา
ข้ามถนนแล้วก็คนนี้เลยไปชนท้ายกระบะส่วนคุณมิวสิก ที่รักก็เข้ามาก็บอกว่าไส้กรอกอีสานเปรี้ยวๆอร่อยค่ะ คือเวลาผมไปโลตัสแม่มาลัยจะไปซื้อไส้กรอกเปรี้ยวทีไรเขาบอกหมดทุกครั้งเลยครับผมก็ถามเขาว่าแล้วมันจะเหมือนธรรมดาเยอะเลยผมบอกว่าแล้วไอ้ที่ขายดีทำไมไม่ทำมาเยอะๆครับไอ้ที่ขายไม่ดีทำเยอะทำไมครับ จริงไหม
เปรี้ยวเขาบอกมันค้างหลายวันหรืออย่างว่ามันบูดอะครับผม
เขาเขาก็บอกว่า อ่าถ้าอยากได้เปรี้ยวๆก็ไปหาคนอ้วนๆก็ได้นะเดี๋ยวไปใกล้ๆมันก็จะเริ่มเปรี้ยวและกลิ่นตัวจะเปรี้ยวก่อน <laughs> ขำคุณคุณนัดขำ คือคือคุณสม
ไม่ต้องคิดมากนะครับคุณโพกพูนเล่าไปเรื่อยๆครับเพราะไม่มีใครฟังใครพูดครับผม
คือคุณ คุณคุณสมชาติก็กินไส้กรอกไปคำใช่ไหมครับก็ไป
ถ้าถ้าพูดตรงๆนะผมถ้าพูดตรง
ไปไปเลียผิวคนอ้วนนะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวทันทีครับ คุณนัดคำใหญ่
ถ้า
เขาเข้าสู่โหมด
ให้ผมพูดตรง
สู้ๆครับคุณโพกพูนครับ
ปกติ เขาเข้าสู่โหมดผีครับ
คุณโพกพูนสู้ๆเล่าต่อเลยครับคุณครับคุณโพกพูนเล่าต่อเลยครับ
คุณคุณ
ๆผม
ครับครับ
คุณอัง
พูดตรงๆนะผมโคตรแอบน้อยใจนะเวลาเรา อยากเล่าเรื่องประสบการณ์แล้วเราเราจริงใจแล้วจริงจังอ่ะแล้วแบบแม่งเป็นเรื่องตลก คือแม่งโคตรแบบไม่อยากเล่าแล้วแบบแบบเสียใจ
อย่าคิดมากครับคุณโพกพูนครับห้องนี้ไม่มีไม่มีใครเต็มสักคนครับ
นะ คือผมจะมโนก็ได้ใช่ไหม
หนึ่งก็ไม่เต็มเหมือนกัน
อาใจเย็นใจเย็นช่องช่องพี่โชคอ่ะ
อย่าคิดมากครับคุณโพก
ไอ้เจ้าสองเจ้าสอง
ช่องช่องพี่โชคก็จะ
พูนครับ
เจ้าสองก็ไม่เต็มเหมือนกัน
จริงจังเรื่องผีแต่ก็มีแทรกตลกมุกตลกบ้าง
ผมพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผมเคยได้ยินและเคยได้เล่ามา
ได้ครับ ขอบขอบขอบใจ
แบ่งปันให้ช่องนี้แต่ว่าดูอะดูแต่ละคนแบบ
ขอบใจขอบใจน้องโพกพูนด้วยแล้วเมื่อกี้
เห็นเป็นเรื่องตลกหมดเลยผมแม่งพูดแบบ
อ๋ออย่าอย่าคิดมากอย่าคิดมากแล้วเมื่อกี้ที่
ยอดเลย
ไม่เป็นไรครับคุณโพกพูนครับเพราะว่าไอ้พรุ่งนี้หมอนัดเจอทุกคนแล้วครับในห้องนี้ครับผม
บอก <laughs> อ่ะขอบใจน้องโพกพูนมากเลยสนุกมากเลยเรื่องผีนะครับ
สู้ๆครับเรา ขอบคุณมากครับ
พี่ครับ ครับผมครับ
เชิญเชิญเชิญคุณเมื่อกี้
คุณโพกพูนอุตส่าห์ไปเก็บเกี่ยวเก็บ
เห็นคนหนึ่งบอกว่าจะขึ้นมาเล่านะครับ
คุณโพกพูนอุตส่าห์ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาไม่มีใครฟังเขาพูดเลย
มีมีเรื่องผีจะเล่า คุณพรพันธ์นะครับ คุณปูเป้อ่ะเชิญเชิญเชิญ อ่ะเมื่อกี้คุณเห็นได้ได้ยินคุณโพกพูน
คุณพี่เอ่อคุณพี่โชคครับพอดีเมื่อกี้คุณโพกพูน
เขาเขาพูดอะไรเขาบอกว่า
คุณโพกพูนบอกว่าอุตส่าห์เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาไม่มีใครฟังเขาพูดเลยครับผม
เขาบอกว่าอะไร เขาบอก แม่อะไรผมยกให้คุณสมชาติแต่เพียงผู้เดียวนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพรพันธ์ครับ